สวัสดีครับนักเรียนครูชื่อครูกฤษดาสุริยะจากโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งครับสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ modals นะครับ modals คือ verb ช่วยที่ มีความหมายในตัวเองนะครับแต่สื่อถึงใจผู้พูดว่าเราอยากจะใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับบางทีเราอยากจะแนะนำอยากจะให้ให้การเตือนหรืออยากจะเป็นการบอกกล่าวอะไรพวกนี้นะครับนะ ทีนี้ modals เนี่ยมันคือ verb ช่วยที่มีคำแปลตามที่ครูได้พูดแล้วหลายๆคนอาจจะงงว่า verb ช่วยคืออะไร verb ช่วยก็คือมันมาช่วยอะไรเราช่วยทำงานบ้านหรือเปล่าหรือช่วยแบ่งเบาภาระหรือเปล่าอันอันอันนี้ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้ว verb ช่วยคำว่าช่วยในที่นี้คือช่วยให้เป็นประโยคนะครับ ในประโยคภาษาอังกฤษนั้นจะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับใหญ่ๆก็คือประธานแล้วก็กรรมนั่นขอโทษครับประธานแล้วก็กริยานั่นเองทีนี้ ในประโยคเนี่ยภาษาอังกฤษกำหนดไว้ว่าต้องมีสองอย่างนี้นะถึงจะ ถึงจะเป็นประโยคได้ก็คือประธานและก็กริยา ทีนี้ ในประโยคของภาษาอังกฤษเนี่ย คำกริยาแท้สองตัวจะอยู่ไม่ได้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับนะก็ต้อง ตัดตัวใดตัวหนึ่งให้เป็น verb ช่วยและตัวใดตัวหนึ่งให้เป็น verb แท้ verb ช่วยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่แปลนะครับแต่ในที่นี้ verb ช่วยที่เราจะได้เรียนเนี่ยในเรื่องของ modals เนี่ยก็จะมีคำแปลนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามามาเรียนรู้ต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ครับในส่วนของสไลด์นี้นักเรียนมาดูพร้อมกันนะครับเขาบอกว่า we use should with an infinitive นะครับนักเรียนสังเกตตรงนี้ดูนะครับ infinitive infinitive คืออะไร infinitive ก็คือ verb ที่ไม่เปลี่ยนรูปนั่นเองนะครับ หลายคนนะครับหลายตำราแล้วก็ คุณครูหลายท่านนะครับบางทีเขาอาจจะสอนนักเรียนว่าตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วครูขอชี้แจงว่า verb ช่องที่หนึ่งเนี่ยมันยังเติม s หรือ es ได้อยู่นะครับนะแต่ถ้า infinitive คืออะไร infinitive ก็คือรูปของ verb ที่เป็น base form นั่นเองนะครับเป็น verb ที่ไม่เติมอะไรสักอย่าง s ก็ไม่เติม es ก็ไม่เติมนะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ อ่ะดูนะครับทีนี้ infinitive มันมีคำว่าอะไรบ้างก็มี do ที่แปลว่าทำ go หรือไปอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นะฮะเขาบอกว่าเราใช้ should และตามด้วย infinitive อย่างเช่นตรงนี้นะครับ I should do some work tonight นะครับ should ก็แปลว่าควร shouldn't ก็แปลว่าไม่ควรนั่นเองทีนี้ครับทีนี้เขาบอกว่า should ฉัน ควรจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะกลางคืนเพื่อที่ได้ไม่เสียเวลาใช่ไหมครับนะ อ่าทีนี้มาดูครับตรงนี้เขาบอกว่า the form of should is the same for all person อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ should เนี่ยใช้กับประธานทุกตัวเห็นไหมครับ I you he she it we they หรือแม้กระทั่งชื่อนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยเขามักจะสอนนักเรียนก็คือ I you we they he she it นะครับแต่บางทีก็มีชื่อคนด้วยหรือชื่อคำนามนั้นด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องอวิเคราะห์ดูว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับนะ จะสังเกตได้ว่า should เนี่ยตามด้วยประธานทุกตัวเลย นะครับใช้ได้กับประธานทุกตัว แล้วก็ infinitive ก็ไม่เปลี่ยนรูปอย่างนี้นะครับนะ ทีนี้มาดูข้อ สอง the negative form negative form คืออะไรรูปของประโยคปฏิเสธจำไว้นะครับ เวลานักเรียนเรียนระดับชั้นมัธยมเนี่ยหรือที่สูงขึ้นเนี่ย เวลาเขาใช้คำว่าประโยคปฏิเสธเนี่ยเขาจะใช้คำว่า negative นะครับ negative form ก็คือรูปปฏิเสธนั่นเอง ก็คือ shouldn't ถ้าเราออกเสียงชัดเราก็จะออกเสียงว่า shouldn't แบบนี้ที่ที่ที่นักเรียนได้ยินกัน shouldn't อย่างนั้นก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้า นักเรียนออกแค่นี้ก็ได้ shouldn't คือคืออืมเฉยๆในในในแถว อะไรนะแถว เพดานนะครับ ตรงลิ้นไก่อะไรแถวนั้นก็ได้นะครับนะ You shouldn't sit in the sun all day เธอไม่ควรนั่งกลางแดดตลอดทั้งวันนะนะครับนะ They shouldn't spend so much money spend ตัวนี้แปลว่าใช้นะครับ ใช้ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เกี่ยวกับเวลาหรือเงินนะครับ เราไม่ใช้ use นะครับนะ นะครับ ครับทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะ มาดูข้อ สาม เขาบอกว่า we use I should or we should to say what is a good thing for us to do เวลาที่นักเรียนอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งดีนะ เป็นสิ่งที่เราควรทำนะ นักเรียนก็ใช้ว่า I should หรือ we should ก็ได้นะครับนะ I should ก็คือฉันว่าฉันควรจะ we should ก็เหมือนกัน เราว่าหรือเราควรจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ I should go home it's midnight ฉันว่าฉันกลับบ้านดีกว่ามันเที่ยงคืนแล้วนะครับ คำว่า should หรือ should เนี่ยมันแปลว่าควรนะครับ แต่ถ้านักเรียนไม่แปลตรงตัวได้ไหมได้ นักเรียนก็ใส่คำว่าว่าเท่านั้นเองนะครับ เพียงแต่ว่า เวลาเราเราไม่ต้องกังวลถึงคำแปลที่ตรงมากเกินไปนะครับ ว่าเอ๊ะควรจะเวลาเราแปลแล้วแปลว่าควรไหมอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ แปลว่าว่าแบบนี้ก็ได้นะครับนะ We should invite them for a meal เรา เราว่าไปชวนเขามากินข้าวกันดีกว่านะ แบบนี้ก็ได้นะครับนะ ทีนี้ประโยคนี้เขาว่าไงครับ We use I or we shouldn't to say that something is a bad thing for us to do แต่ถ้าอันไหนที่มันไม่ไม่ควรทำนะครับ ก็ใช้คำว่า shouldn't อืมเฉยๆอย่างนี้ก็พอนะครับนะ เวลาถ้าพูดเร็วไป shouldn't มันจะมันจะสะดุดลิ้นเห็นไหมครับนะ I shouldn't spend so much money ฉันว่าฉันไม่ควรใช้เงินมากเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับนะ สไลด์นี้นะครับ we use you should shouldn't to give advice should กับ shouldn't เป็น modals ที่อยู่ในหมวดหมู่ของ advice นะครับ ก็คือการให้คำแนะนำนั่นเองนะครับนะ You should look for a better job นะนายน่าจะหางานที่ดีกว่านี้นะนะครับนะมันแปลว่าน่าจะควรจะอย่างนี้ก็ได้ หรือแปลว่าว่าก็ยังได้นะครับนะ You shouldn't drive so fast ฉันว่าเธอไม่น่าขับรถเร็วนะนะครับไม่ควรขับรถเร็วในลักษณะนี้นะครับนะทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่า should is not as strong as must or have to นะครับคือในความเข้มข้นของ should เนี่ยมันจะไม่ไม่มากเท่า must หรือ have to นะครับถ้า must เนี่ยมันแปลว่าต้อง have to ก็แปลว่าต้องเช่นกันนะครับอันนี้สองตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของสั่งนะครับแต่ถ้า should เนี่ยมันเป็นให้คำแนะนำว่าเอออย่างนี้ดีกว่านะถ้าเธอทำไม่ทำก็แล้วแต่นะครับนะแต่ถ้า must หรือ have to เนี่ยถ้าเขาพูดไปแล้วอยากจะให้ทำนะครับลักษณะนี้อ่ะ compare ลองเปรียบเทียบดูนะครับ You should eat more fruit ฉันว่าเธอควรจะกินผลไม้ให้มากกว่านี้นะ It's a good idea เออความคิดดีเหมือนกันนะนะครับลักษณะนี้นะฮะแต่ถ้าประโยคต่อมาเขาว่าไงครับ You must eat more fruit said the doctor doctor นี่ก็หมอหมอเขาพูดนะครับหนูต้องกินผลไม้ให้มากกว่านี้นะ It's very important มันสำคัญมาก คือคนเนี้ยที่หมอเขาพูดเนี่ยอาจจะเป็นโรคขาดวิตามินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะหมอก็เลยสั่งว่าต้องกินนะ ถ้าไม่กินก็ไม่ได้นะ แต่ถ้าประโยคบนนะครับ ประโยคบนนี่ประมาณให้คำแนะนำว่าน่าจะกินผลไม้นะ มันดีต่อสุขภาพนะนะครับนะลักษณะนี้ครับ ครับมาดูทีนี้เรามาดูสไลด์ที่ห้านะครับ สไลด์ที่ห้าเขาบอกว่า we can say I think we should I don't think you should ตัวนี้คืออะไร นักเรียนครับ เวลาที่นักเรียนเกรงใจอยากจะอยากจะให้คำแนะนำแต่ว่าเกรงใจเขาไม่อยากจะพูดฟันไปเลยอย่างเงี้ยนักเรียนก็ใช้ I think ซะหน่อยก็ได้นะครับ หรือ I don't think นะครับ มันก็จะ soft ลงหน่อยจากการที่จากเดิมที่เป็น advice ก็กลายเป็น opinion ให้ความคิดเห็นไปอย่างเงี้ยนะครับ เวลาแปลก็ฉันคิดว่า หรืออันนี้ I don't think คือฉันไม่คิดว่านะครับนะนะครับ ทีนี้ดูดูในการ์ตูนเห็นไหมครับ I think we should get a new car ดูนะครับตอนนี้ผู้หญิงเขาก็บอกว่าที่รักคะรถมันสภาพเนี่ยแฮนด์จะหลุดละอะไรก็จะร่วงแล้วขับไปก็ไม่รู้ว่าจะหลุดทั้งคันไหมที่รักคะฉันว่าเราน่าจะซื้อรถใหม่นะคือเขาไม่อยากจะบอกตรงๆไงเอ้ยซื้อรถใหม่ดีกว่าค่ะอะไรเงี้ยก็อาจจะเกรงใจบ้างนะครับนะลักษณะนี้นะครับนะทีนี้เขาว่าไงครับ I don't think you should believe กรณีกรณีที่นักเรียนไม่อยากให้ ให้ให้คำแนะนำนะครับนะโดยที่ลักษณะที่ว่าไม่ไม่ไม่อยากให้เขาทำอะไรเงี้ยก็ใช้คำว่า I don't think นะครับแล้วตามด้วย should ที่เป็นประโยคบอกเล่าเห็นไหมครับนะ I don't think you should believe everything he says ผมไม่คิดว่าคุณจะต้องเชื่อทุกคำที่เขาพูดนะลักษณะนี้นะครับนะถ้าเมื่อสังเกตดูมันจะ เป็นแบบนี้ครับ ดูอันนี้ที่เราไม่ใช้นะครับ we do not usually say อันนี้เขาไม่ใช้แบบนี้ครับ เวลาที่นักเรียนอยากจะ บอกเขาว่าไม่ควรทำอย่างนี้นะ ตรงนี้เราไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ I think you shouldn't เห็นไหมครับ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ถ้านักเรียนอยากจะ บอกเขาว่าดิฉันหรือผมคิดว่าคุณไม่ควรที่จะก็ I don't think แล้วตามด้วย should ที่เป็นประโยคบอกเล่าไปอย่างเงี้ยนะครับนะ นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน อันอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับ We can use do you think I should to ask for advice กรณีที่เราอยากจะ ถามถึงคำแนะนำเนี่ยครับ เอ๊ะ เธอคิดว่าฉันควรจะอย่างนี้ดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ถามแบบในแนวว่าให้เขาออกความเห็นบ้างนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ได้นะครับ โดยการที่นักเรียนก็ถามธรรมดาได้แหละครับ do you think และตามด้วย I should หรือ we should อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ He hasn't replied to my email เขาไม่ตอบ reply แปลว่าตอบกลับนะครับ แต่ภาษาไทยมักจะใช้ความหมายว่าตอบเฉยๆก็พอละ เขาไม่ตอบอีเมลฉันมาเลย Do you think I should phone him? เธอว่าฉันควรจะโทรหาเขาดีไหม โทรไปหา phone แล้วก็ตามด้วยคนนะครับนะ ไม่ต้อง phone to นะครับนะ อ่าทีนี้ประโยคต่อไปเขาว่าไงครับ What do you think I should give Tom for his birthday? เอ๊ะ เธอว่าฉันควรจะให้อะไรเขาเป็นของขวัญวันเกิดดีเนี่ยลักษณะนี้นะครับ ถ้าถามเกี่ยวกับ advice นะครับ หรือคำแนะนำก็ ใช้ do you think และตามด้วย I should หรืออะไร should ก็ว่าไปนะครับ อ่ะครับ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดบ้างนะครับ ลองดูนะครับ โจทย์เขาบอกว่า complete the sentences using should or shouldn't and the words in the brackets เขาให้ใช้คำว่า should หรือ shouldn't ก็คือควรหรือไม่ควรเนี่ยลงในช่องว่างนะครับ ด้วยพร้อมกับคำนะครับ หรือ infinitive นั่นเองที่เขาให้มานะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย คำว่า should หรือ shouldn't ถ้าข้อข้อสอบเขาออกว่า should แปลว่าอะไร shouldn't แปลว่าอะไร อันอันนี้ก็ง่ายนะครับ แต่สำหรับป .สาม เนี่ยก็จะวิเคราะห์นิดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้ should หรือ shouldn't นักเรียนก็ต้องดูดูบริบทหรือ context นั่นเองนะครับ ในรูปของประโยคว่าเออมันดีไหมคือคือถ้าด้านหนึ่งเป็นขาวด้านหนึ่งก็ต้องเป็นดำด้านหนึ่งดี ด้านหนึ่งก็ต้องไม่ดีอะไรลักษณะนี้นะครับนะเวลาที่เราจะ ทำแบบฝึกหัดที่ได้เห็นไหมครับดูตัวอย่างนะครับ You work so hard ทำงานหนัก have a holiday ไปเที่ยวคุณไม่ควรทำงานหนักนะ คุณจะหาเวลาไปพักผ่อนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนก็ลองตีความหมายดูก็ได้ว่ามันมันไปในทางเดียวกันไหมคนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่า ต้องทำงานหนักนะอ่าไปเที่ยวซะบ้างสิมันก็มันก็ฟังแล้วก็แปลกๆเนาะ ทีนี้มาดูประโยคตัวนี้ I enjoyed that film หนังเรื่องนั้นสนุกจังเลย We go to the cinema more often สงสัยต้องไปโรงหนังบ่อยๆแล้วล่ะ เราก็คิดดูเออถ้ามันสนุกก็ก็ต้องไปหรือถ้ามันไม่สนุกก็ก็ไม่น่าไม่ควรไปเงี้ยนะฮะข้อนี้ก็ตอบแบบนี้ได้อ่ะทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งนะครับมาดูข้อหนึ่งนะ You park here it's not allowed park ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าสวนนะฮะมันแปลว่าจอดรถนะครับนะเป็น infinitive เวลานักเรียนจะตีความหมายอะไรนะนอกจากว่าเปิดดิกดูแล้วก็แปลอย่างเงี้ยยังไม่พอนะครับ ก็ต้องดูว่าคำคำนั้นเป็นคำชนิดไหนคำชนิดใด เวลาที่ครูถามว่าคำคำนี้เป็นคำชนิดไหนก็คือเป็น verb เป็น noun หรือเป็น adjective นั่นเองนะครับนะข้อนี้ตอบอะไรครับ อย่างข้อ หนึ่ง you park here it's not allowed ก็นะครูเฉลยแล้วนะ you shouldn't park เห็นไหมครับข้อ สอง what I cook for dinner tonight อันนี้เขาถามถาม advice นะถามความคิดเห็นเนี่ยนะครับ หรือถาม opinion นั่นเอง what should I cook for dinner tonight ถูกไหมครับนะข้อ สาม you wear a coat it's cold outside ข้างนอกหนาวนะ เพราะฉะนั้น a coat เราต้องใส่ไหม ใส่หรือไม่ใส่ ใช่ครับ เราต้องใส่ you should wear มาดูข้อ สี่ บ้าง you smoke it's bad for you smoke ตัวนี้หลายคนก็แปลว่าควัน ควันบุหรี่ ถ้าเป็นคำนามนะมันก็คือควันนะครับ แต่ถ้าเป็น verb มันแปลว่าสูบบุหรี่นะครับนะข้อ สี่ ว่าไงฮะ it's bad for you มันไม่ดีมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ใช้ว่า you shouldn't smoke it's bad for you นะครับ ข้อ ห้า we arrive at the airport two hours before the flight เราทำไมที่สนามบินก่อนที่จะถึงเที่ยวบินครับ เราต้องไปถึงที่สนามบินก่อนหรือเปล่าอ่าเราต้องไปถึงที่สนามบินก่อน ข้อ หก I pay now or later อันนี้ก็เป็นคำถาม pay ตัวนี้จ่ายนะครับนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ pay นะครับนะต้องจ่ายตอนนี้ไหม หรือเดี๋ยวค่อยจ่าย เวลาทำเป็นประโยคคำถามทำยังไงครับ เอาอะไรไว้หน้า เอา should ไว้หน้า ใช่ไหมครับ Should I pay now or later ข้อ เจ็ด Do you think I apply for this job apply for นักเรียนครับอาจจดไว้หน่อยก็ดีนะครับ apply for แล้วก็ตามด้วย job แปลว่าสมัครงานนะครับ Do you think อันนี้ถาม opinion แหนเลยนะครับนะ ก็ต้องเป็นอะไรฮะ I should apply for this job ข้อ แปด What do you think I write in this space on the form เอ๊ะ คุณว่าฉันควรจะเขียนอะไรในช่องว่างในฟอร์มดีๆนะครับ ลักษณะนี้อ่าตอบเลยครับ What do you think I should write Number nine I eat any more coke I've already eaten too much ฉันกินเยอะไปแล้วอ่ะโค้กอ่ะควรหรือไม่ควรกินครับอ่า I shouldn't eat นะฮะฉันไม่ฉันว่าจะไม่ควรกินโค้กมากเกินไปนะฉันกินเยอะไปแล้วนะครับนะข้อสิบ This food is terrible. We มีคำว่า complain นะครับ terrible นี่ฮะนี่ตัวนี้บอกใบ้เลยตรงนี้ terrible แปลว่าอะไรครับ แย่นะครับนะทีนี้เขาก็ถามเกี่ยวกับความเห็น ข้อนี้ก็ตอบ we should complain นะครับ complain แปลว่าบ่นด่าหรือมันมันแล้วแต่ว่าระดับความเข้มข้นอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าถ้าเอ๊ะเขียนไปด่าดีกว่า complain ก็แปลว่าด่าได้ complain แปลว่าบ่นก็ได้ หรือตำหนิติติงติเตียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนะติเพื่อก่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเนาะสิบเอ็ด Which shirt do you think I buy? เสื้อเชิ้ตตัวไหนที่คุณคิดว่าฉัน I buy ซื้ออ่านี่ถามความเห็นก็ I should buy นะครับนะ ครับทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดข้อ C นะครับเขาบอกว่า write this conversation between Brian and Keith using the words in brackets เขาให้ใช้คำในวงเล็บนะครับนะแล้วต่อมาเขาว่าไงครับ put in do or should where required required ก็คือที่ต้องใส่นะครับนะก็คือให้ใส่ do หรือ should นะครับนะก็ทีนี้ก็ต้องดูประโยคว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับนะทีนี้มาดู Brian เขาบอกว่า I want to buy a motorbike. What you think I do? อันนี้เป็นคำถามแล้วเห็นไหมครับ I want to buy a bike. What you think I should do? สังเกตดูมีตัวอะไรมาเพิ่มครับ do จำได้ไหมครับเมื่อกี้ What do you think I should do? เห็นไหมฮะถ้าถ้าเราจะถามเกี่ยวกับ opinion ถามความเห็นนะครับ ทีนี้มาดูคิดบางคิดเขาบอกไง You look at the advertisements in the papers. Advertisement แปลว่าสื่อโฆษณานะครับ paper ก็คือสื่อต่างๆ หนังสือนิตยสารอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเรียก papers นะครับนะ You should look at the advertisement in the paper นะครับ ลักษณะนี้นะ ทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งบ้าง เขาก็ถาม which papers I get ฉันต้องซื้อหนังสือนิตยสารอันไหนล่ะ เขาถามแล้วถามความเห็นแล้วถามคำถามแล้ว which paper อะไรครับน่าจะใส่อะไร อ่าเฉลย Which papers should I get? ถูกไหมครับ อ่าทีนี้ข้อสอง I think you buy the local newspaper. ฉันว่าเธอน่าจะซื้อหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนั่นแหละหนังสือพิมพ์ในท้องถิ่นแหละนะครับก็เหมือนบ้านเรานะครับนะก็จะมีหนังสือประจำท้องถิ่นประจำจังหวัดนั้นนะครับนะทีนี้ข้อนี้ตอบเลยครับ นักเรียนดูสังเกตตรงไหนที่ฉันต้องเติมก็คือเครื่องหมายทับพวกนี้เองนะครับ I think you เห็นไหมฮะ should buy the local newspaper นะครับข้อสาม What you think I do before I buy a bike? ก็เป็น What do you think I should do I buy a bike? ข้อสี่ I don't think you should decide too quickly นะครับนะนะครับเป็นไงครับก็ไม่ค่อยยากเนาะอ่าก็ก็ฝึกบ่อยๆนะครับ ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาดูนะครับนะเป็นไงบ้างครับนักเรียนสำหรับ modals ในเรื่องของ advice should กับ shouldn't นะครับนะก็ไม่ยากเกินไปนะครับนะทีนี้ครูขอฝากงานนิดนึงนะครับครูอยากให้นักเรียนลองเขียน should กับ shouldn't เกี่ยวกับตัวนักเรียนหรือใครก็ได้นะครับนะมาสัก ห้า ข้อ เขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งที่ครูประจำวิชานะครับสำหรับสื่อที่เอามาใช้นี้ครูก็ใช้จากหนังสือ Oxford Basic Grammar Practice นะครับนะนักเรียนก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ หรืออยากจะอยากจะได้ว่าเออหนังสือมีที่มายังไงก็สามารถสอบถามมาได้นะครับนะฝากข้อความไว้ที่ครูก็ได้นะครับสำหรับคราวหน้าเราก็จะเรียนกันเรื่องของ modals อีกเช่นกันนะครับ แต่เป็นเรื่องของ possibility นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ